สวัสดีเพื่อนๆผู้ชม คลิปนี้ก็พาเพื่อนผู้ชมมาชม แผงโซลาร์เซลล์ แผงพลังงาน โซลาร์เซลล์ ก็ มีการนำมาสูบน้ำ มีได อะไรว่า ไดสูบน้ำ ไปสูบใส่ สวนไร่ ฟักทอง ต่อสายไปสายน้ำท่อน้ำไป เพื่อนๆผู้ชม อันนี้ก็จะได้เห็น แผงโซลาร์เซลล์นะ ประมาณ10แผง ก็สามารถสูบน้ำเข้าสู่ ไร่พวกไร่ฟักทอง ไร่ฟักทองก็ไม่ต้องไปรดไปอะไร ใช้น้ำพลังงานแสงอาทิตย์นี่แหละ รู้สึกว่าดีมาก เพื่อนๆผู้ชม จะได้เห็น ลำน้ำตัวนี้เป็นลำน้ำ ลำไม่แห้งน้ำไหลตลอดปีนี่ ไม่ขาด ไหลอยู่นี้ตลอด ไหลมาจากภูเขา ตามริมตะฝั่ง ส่วนมากก็เป็นข้าวโพด ก็สูบกันเครื่องสูบน้ำฮอนด้าอันนี้สูบด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ปลูกฟักทอง เพื่อนๆผู้ชม เต็มไปหมด ตามไปดู สวน ไร่ฟักทอง พวกนี้ พลังงานแสงอาทิตย์นี่เอามาสูบน้ำเอามา ทำเป็นเกษตรได้ดีมาก ไม่ว่าจะปลูกผักอะไรก็แล้วแต่ปลูกผัก สวนครัว น้ำก็อย่าไป ใช้น้ำมากๆพวก พืชทั้งหลายพวกที่เรามาปลูก พวกถั่วพวกอะไรก็ได้พวกพริกก็ได้พวกฟักทองก็ได้ไม่ต้องใช้น้ำมาก แต่ใช้น้ำมากก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าถ้าปลูกข้าวทำนาข้าวปังนี้ก็ไม่ได้ น้ำมันไม่พอ ปลูกพวกพืช น้ำน้อย พืชน้ำน้อยก็คือพืชผัก พวกผักที่กล่าวมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพวก ถั่วพวกมะเขือพวกอะไรก็แล้วแต่ เพื่อนผู้ชม บริเวณนี้ก็ เป็นบริเวณที่เขาทำไร่ข้าวโพดกันนะที่ว่างๆไร่ข้าวโพดช่วงหน้าฝน หน้าแล้งปีนี้ทุกปีเขาทำปีนี้ไม่ทำ เจ้าของคงจะไม่ให้ทำ เจ้าของก็ไม่ทำอ่ะส่วนมากเจ้าของก็ทำนาปัง ทำนาปัง ข้าวโพดปีนี้มัน ช่วงนี้ มันลงทุนมาก มันมากขึ้นเรื่อยๆมันมีพวก บ้งพวกหนอนมาเจาะซอนไซ ลำต้นของมัน ทำให้ต้องลงทุนซื้อยา มาฆ่าพวกบ้งพวกด้วงพวกหนอน ลงทุนไปมากแล้วก็ข้าวโพดราคาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่4 บาท 5 บาท 6 บาท 7 บาทถ้าสีแล้ว มันไม่คุ้มค่า ของ ที่เราลงทุนไปล่ะเงินที่เราลงทุนไปมัน น้อย มันมากแต่ได้มาน้อย ได้มาน้อย มันเป็นปัญหาอย่างไรได้กันได้ก็ได้อยู่แต่ได้น้อย ก็เลยเขาไม่ค่อยปลูกกัน เปลี่ยนมาปลูกอย่างอื่น เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนี้แหละเศรษฐกิจมัน ของชาวบ้านเกษตรกรก็ ราคาก็ตกไม่ขึ้น หลายปีแล้ว4 บาท 5 บาท แต่ก่อนมัน10 บาท 10 บาทก็เป็นข้าวโพดที่ สีแล้ว ขายเมล็ดอย่างเดียวเมล็ดแห้ง แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ 6 บาท 7 บาท อันนี้เป็นไร่ละทีนี้ ตามท่อน้ำตามสายน้ำมา อันนี้ปลูกพวกมัน แก้วขาวมันแก้วสะเพา มันแก้วสะเพาไม่ใช่มันเทศ ก็ อย่างนี้น้ำมันไม่พอหรอก สูบเข้ามาใส่ เวียดสูบวันนี้ไม่เห็นสูบเลยนี่ แดดกล้าๆนี่สูบใส่เรื่อย เพื่อนผู้ชมนี่ฟักทอง ฟักทองก็กำลังติดลูก อาจจะเป็นฟักทองหรืออะไรเนี่ย โอ้ ลูก เขาเรียกว่าลูกน้ำ ลูกน้ำเหรอ ทางนี้เขาเรียกว่าหมากน้ำ เพื่อนผู้ชมเลย กำลังเอาไปต้มไปลวกอร่อยดี กินกับน้ำพริกโอ้ไม่ต้องห่วงขายดีพวกนี้ เขาทำเป็น มัด มัดละ 3-4 ลูก ขายเป็น20 บาท น่าจะนู่นละ เพื่อนๆผู้ชมนี่ฟักทอง นี่ก็สูบวันนี้แหละนี่ ซื้อว่าสูบตั้งแต่เช้า สูบแล้วก็ หยุดเอาไว้นี่ นี่ผักกาด ดอก ผักกาดอันนี้เป็นผักกาดที่ เขานิยมเอาพวก นี้เอาพวกดอกพวกเมล็ดของมันนี่แหละ โอ้ เมล็ดของมันเอาไปลวกเอาไปนึ่ง เอาไปทำกับน้ำพริก ผักกาดก็เรียกผักกาดจืด ผักกาดเป็นดอกเขาเก็บเอาดอกมันนี่ไปรู้สึกว่า เป็นดอกอยู่ยังไม่มีพวกผักของมัน เมล็ดของมัน เม็ดของมันเลยลูกของมัน นี่คือฟักทอง เพื่อนผู้ชม ฟักทองก็กำลังติดลูก มันยังไม่โตหรอก ให้ลูกของมันเลย ลูกยัง กำลังเล็กๆอยู่ ยังอีกหลาย วัน หลายวันเราจะเป็นครึ่งเดือนนู่นแหละ นี่ก็โตแล้วโตหน่อย โต แต่ว่า ยังไม่เก็บขายได้หรอกต้องรอให้มันโตกว่านี้ ส่วนมากเขาจะเก็บ มัดเป็นลูกลูก แล้วก็พอดี3 ลูก4 ลูกก็ขาย20 30ในเรานี่แหละ ดอกของมันก็ดีนะไปลวกอร่อยดี ไปทำอาหาร ตามท้องถิ่นเขาแกงใส่หน่อไม้ แกงใส่ก็ได้หมดเลยแกงใส่พวก ปลาแห้งพวกผักดอกของมันเนี่ย เพื่อนผู้ชมเนี่ย โอ้ อีกสักนู่นละประมาณสักครึ่งเดือน จะได้ขายกัน ใส่น้ำ รู้สึกว่ามันขาดน้ำนี่มัน น้ำไม่พอเลยมัน น้ำมันยังไม่พอ เอาขึ้นมา แถวนี้มันจะแห้งๆหน่อย ตัวเยอะเหมือนกันนะนี่ ถ้ามันติดลูกแล้วลูกมันโตแล้วก็ เก็บขายวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย 2-3 ปีที่ปีแล้วผ่านมาเนี่ย วันละ700-800ไม่ขาดเลยวันหนึ่ง 700-800 เก็บอยู่นั่นแหละเก็บทุกวัน สายยางสูบด้วยน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ เอาขึ้นมาจากลำน้ำแม่น้ำ อย่างนี้ดี เกษตร แผงโซลาร์เซลล์ส่วนมากเอามาทำเกษตรนี่แหละดี มันไม่มีปัญหาเลย ส่วนมากก็มีแต่หาพวก ปั๊มของมันนะ เครื่องสูบน้ำนะปั๊มของมันนะ จะเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะตรงนั้น เป็นดอก พวกดอก พวกนี้มันเป็นดอกไม่มีลูกไม่ใช่ ดอกที่มันเป็นลูกดอกพวกนี้เป็นดอกขึ้นมา เป็นดอกก็เรียกว่าดอก เลี้ยงของมันดอกเทียม แล้วเป็นดอกลูกของมัน มันก็ ลูกจับแล้วก็ อย่างนี้นะ ดอกของมันนะ อย่างเลยยังลูกยังน้อยอยู่ ฟักทองยังน้อยอยู่เลย ประมาณสัก เดือนนู่นแหละ เดือน 4นะ จะได้ขายกันเต็มที่ ลูกก็คงจะโต นี่มัน ยังไม่ โตเท่าไหร่หรอก เถาของมันก็ยัง ไม่ยาวนะ มันยังสั้นอยู่เลยเถาของมัน เพื่อนผู้ชม ยังน้อยอยู่ ยังเก็บขายไม่ได้ต้องเป็นเดือนเดือนว่ากันเป็นเดือน ทุกเดือนนั่นแหละจะได้ขายกัน ขายกันเต็มที่ โอ้ มันเท่าไหร่ ปีกายรู้สึกว่าเยอะ มันมีลูกโตแล้วปีกายนี้ มาทำคลิปปีนี้ยัง เลยปีนี้ ฟักทอง ลูกยาวเนี่ย พันธุ์ใหม่ ลูกมันไม่ป้อม ยังเล็กๆอยู่เลย ท่านผู้ชม เอา ยาวแล้วคลิปนี้ จบคลิปนี้ไปก่อน สวัสดี